โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการ เผาด้วยไฟแช็กกันนะครับ มาดูว่าความแตกต่างระหว่างสองเส้นนี้เมื่อโดนไฟแล้วเนี่ย เส้นไหน ที่เป็นทองจริงจะแสดงออกมายังไง และเส้นไหนที่เป็นทองปลอมหรือทองชุบมาจะแสดงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมาเริ่มเผากันเลยนะฮะ เอามือเผา เผาบนๆหน่อย อ่า อย่างนั้นเนี่ย เราจะทดสอบด้วยไฟแช็กนะฮะ ก็คิดว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ง่ายที่สุดสำหรับการทดสอบนะฮะ ตอนนี้ เริ่ม เห็น คราบเขม่าดำขึ้นที่ตัวสร้อยแล้วนะฮะ เราจะเผาให้มันแดงเลยนะฮะ เห็นสีแดงขึ้นแล้วนะฮะ จนมันแดงเลยนะฮะ ครับ เผาไปก่อนมือเผาอย่าเพิ่งเอาออก เผาให้มันแดงเลยนะฮะ แดงเสร็จปุ๊บเราจะยกไฟออกนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะอีกแป๊บนึงสักห้าหกวิ โอเคฮะ ครับ ตอนนี้สร้อยเส้นแรกนะฮะ ดำไปแล้วนะฮะ ครับ เอา โอเค มือเผา ลองเปลี่ยนเส้น พอเมื่อดึงไฟออกนะฮะ นี่นะฮะ ดูนะฮะ สีดำจะปรากฏขึ้นบนสร้อยอย่างชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเผาเส้นเส้นหนึ่งดู ลงมือได้ ตอนนี้ฮะ ลนไฟไปที่เส้นที่สองละครับ เอาละ เกิดเขม่าดำขึ้นเหมือนกันแล้วฮะ คล้ายๆนะฮะ เอาจนแดงเลยนะฮะ อย่า อย่า อย่ารีบดึงไฟออกนะครับ ต้องให้ ต้องให้ สิ่งที่เผาเนี่ยฮะ โลหะมันแสดงสีแดงๆออกมาเลยฮะ คล้ายๆว่ามันใกล้จะละลายแล้วฮะ เอาให้สุดเลยฮะ สังเกตภาพนะฮะ เริ่มแดงแล้ว เอาให้แดงเลยฮะ แดงแล้วนะฮะ ตอนนี้ฮะ ในระยะเวลาประมาณเท่าๆกันนะฮะ ยังไม่เห็นคราบที่ดำขึ้นมาอย่างชัดเจนเหมือนเส้นแรกนะครับ เอาอีก จ่อไว้เลยนะฮะ เห็นไหมฮะ ให้ดูตามสร้อยฮะ ไม่ทราบว่ากล้องนะฮะ จะเห็นว่ามันแดงมากแล้วหรือเปล่านะฮะ แต่ตอนนี้นะฮะ ที่ผมเห็นนี่สร้อยแดงแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองยกไฟออกเลยนะครับ อ่ะ พอ รอยแดงเมื่อกี้นะฮะ ที่เหมือนกับไหม้ละลายนะฮะ ค่อยๆคืนตัวลงแล้วก็เป็นสีเดิมนะฮะ เทียบกับฝั่งเส้นแรกฮะ เป็นสีดำปรากฏขึ้นมา โอเค นี่ถือว่าเป็นการใช้ไฟแช็กทดสอบเผาได้ ดูชัดๆนะฮะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยฮะ กับเส้นนี้ นี่แสดงว่าเส้นแรกที่เราเผาไปนะครับ อาจจะเป็นสร้อยทองแดงแล้วก็ไปชุบทองมานะครับ ส่วนตัวฝั่งขวาเป็นทองแท้ๆเลยนะฮะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคฮะ ถือว่าการทดลองสำเร็จผลนะครับ ขอจบคลิปตรงนี้เลยนะฮะ